เอาวะเอาวะอู้มีตัวผู้หญิงโคตรเยอะเลยมาดูดิสาวสวัสดีครับ
มาถึงทักสาวเลยนะ
มันไม่เอาผมหรอกผมตัวผู้หญิงอะนายตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวกำลังเอ่อ
พูดเป็นสิ
เดี๋ยวดิกำลังไอ้นี่อยู่หาของแต่งปืนอยู่
ไม่เราไม่ได้ไปยิง
อ๋อ อ๋อ นึกว่าเข้าไปแล้วเมื่อกี้อะไรวะ
นี่นี่นี่เข้านี้เข้านี้เข้านี้นี่นี่นี่
เออ ใจเย็นดิ
นี่หรือว่าจะลองไปยิงดูจะยิงดูใช่ไหมมา
ไป
พี่ดา
ว่าไงคะ
ผมแดงแล้วดูดิ
ฮะ
ผมแรงแดงแล้ว
จริงดิเอ้ยทำไมไวจังมาดันในดีนี้ให้หน่อย
สวัสดีครับคนสวย
ไปได้มังกรมาแล้วเนี่ย
ไหนมังกรไหนอะไร
สวัสดีครับคนสวย
นี่ไงมังกรเด็กน้อย
อุ้ยผมอยากได้อะผมไม่มีเงินเติมมา
ไอ
ให้ให้สาวเปย์หน่อยดิ
เพื่อนพี่อ่ะ เพื่อนพี่มันสุ่มเพื่อนพี่มันสุ่มไปประมาณพันกว่าๆได้อะมันไม่ได้แต่พี่สุ่มไปพี่สุ่มแค่ห้าร้อยเองนะสองรอบ
อ๋อสองรอบเลยเหรอ
พี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ยพี่สาว
ใช่
เอ้ยอะ
ชื่อชื่อดาค่ะ
อ๋อ ผมชื่อบาสนะครับ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ชื่ออาจจะดูโหดไปหน่อย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
<laughs>
อ่าเรายี่สิบสอง
โอ้โห สวัสดีครับพี่
ต้องเรียกว่า
<laughs>
ต้องเรียกว่าเจ
<laughs> อืมเจ เจ แต่งตัวเป็นเจมากเลยครับผม
แน่นอนค่ะไม่รู้จะใส่อะไร
แยะแยะไม่ออกเลยครับ นี่ว่านี่เป็นเจหรือว่าเป็นคนแก่ครับเนี่ย
อุ้ยเศร้า อยู่นะ
sorry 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 sorry
เศร้าอยู่นะ
พี่ดาเดี๋ยวเขา
เคยเคยอยู่
เดี๋ยวเขาผมว่างผมจะเล่นให้